นรกมีเท่าไหร่ย่อๆว่ามีแปดขุมขุมที่แปดเป็นอเวจีมหานรกบาปหาอย่างตกอเวจีบ่ได้พุทธได้เกิดเป็นน้ำเททัดอย่างที่หนึ่งปิตุฆาตขาบิดาอย่างที่สองมาตุฆาตขามารดาอย่างที่สามอรหันตฆาตขาพระอรหันต์อย่างที่สี่โลหิตโตบาทคือเทวทัตกิ่งก้อนหินไผก็ตามแต่เฮ็ดเจ้าเลียดห่อซื่อๆนี่กับบาปมหันที่หาสังฆเพศสงฆ์ค่อยยยงพระสงฆ์ให้แตกเล่าสองกับสองฝ่ายอนิบาปมหันตเวจีเท่านั้นเปรตที่ว่าใส่เผาอยู่ในเปลวไฟกับบ่มีวันมางเผากันอยู่จังสันบ่มีมองจบบางบักท้องกระตกคือกัน เทวทัตกระตกคือกันพระอาซาตศัตรูผู้ขาพ่อกระตกคือกันตกลงไปเป็นเปรตได้ไหมป่ะเนี่ยผู้ลังคนเป็นเปรตเปรตหลายอังหลายแนวนบมือเจ้ากอเจ้ากออยากขึ้นจากบ่อนรกเจ้าเคยเห็นบ่ดนดนเทียพระมาไล่สิลงไปโปรดนี่ถือตะลปัดดิเหาะเบินเบินลงในเมืองนรก นี่เด้อตีนพระมาไล่ทางของไฟสั่ง <laughs> เพิ่นเลยแผ่เมตตาให้ว่าอีธรรมเมยตินังโหนตุสุขิตาโหนตุยาตโยเปรตทุกตนได้ฟังคำเพื่อกำลุดพ้นเปรตทุกคนพระกระเจ้าเมื่อขึ้นสาธุกันสอนสอนล้านตัวมีตะข้อป่าดหอดากคนเป็นหน้าเวทนา ออพี่เลยเสียผาปาดมยอนอยู่ตีเส เอ้ยปากปีปีพ่อปันกบนบมือพนมไหวสังเกตผีเปรตบัดเนี่ยสังเกตคันตัวผู้มันสีนบแบบนี้ อังกะอยู่ดอกอันตัวแม่มันก็ไปเองสีมันจะไอของมัน อันซุ่มจังสี่บนบน้ำมู ไปใหม่ <laughs> บ่มีเลยเสียผาปานมขาวอยู่จูนพูน ปลาทองขาวอยู่จูนพูน ปลาทองน้อยขาวอยู่จูนพูนปลาไตทองน้อยดำอยู่จูนพูน เออขันมันพูนน้ำมูมันไก่มูขาวกับพูนดำกับพูนลามีตะบอนตุนตุนมีตะบอนนูนนูนซุนกาซุนบ่ได้ เอ้ยโอ้ไฟใหม่ ปะโทปะโทปะโท ปาตัว
มันเป็นหยังล่ะหัวน่ะ
มันฮ้อนแล้ว ตัวพางมึงดู ฮ้อนบ่ เออฮ้อนเออฮ้อนตัวหีย่ำเดือข้าว <laughs> โอ้ยอย่าเป็นบาปเลยครับเด้อพ่อ ซุนกาซุนบ่ได้โอ้ไฟใหม่แม่นฝ่ามือบ่ได้น้อมเอ้ยน้อเอ้ยโอ้ยเด้ คนฟังงามเอ้ย เอาฮาดีพระลำลำดีพระลำลำดีพระนามาลำก่อนลำลำดีพระนามาลำก่อนดึกเขาแล้วก็จะตะกอนแล้วเขาใส่น้ำปีใช้น้ำนามาลำบาดนั้นสาวนางลำนามาลำบาดนี้พระนามาเป็นนางสากับพระทาลำเสนาพระลำถือพระลำมาเป็นสับใส่เสียงซออะไรในดูก็มาต้องว่าเขาใส่กันลำเสียงหาได้แต่เป็นสันสะพิโดงเน่งเพ่งสาบขาจับจังได้แต่เป็นนางเดินมาตุงทรงก่อนทรงก่อนเดินก่อนซองเดินแต่เป็นลำมาภาษามาดงจังแม่นลำดันนาดันเด ฮัลโหลมา ฟังสาวมาล่ำเฮาบาดเนี่ย เอออาลูกลูกได้อย่านั่งโดนไหลเด้อ เป็นจะได้แม่ เออบ่มีรถเมื่อซื้อๆเหือจังไดเหือมันมวนอยู่ แม่ผู้ใหญ่ก็บ่ทันเมื่อแต่ว่าง่วงนอนแล้ว ล่ำจังสี่ร้องเพลงบ่ได้เดี๋ยวบ่มีเครื่องดนตรีร้องได้เนี่ยแต่เพลงหมอลำก็ร้องได้อยู่แต่ว่าหังสิบ่มันคือดนตรีสดเด้ เอาฮะนี่บ่ลำลำนี่ลำลำนี่บาลามาลำก่อนดึกเขาแล้วก็เจ้าละบาลาเขาใส่ลำพีใช้ลำน้ำมาลำมันเนอสาวนางลำน้ำมาลำมันดีแม่นมันดีไปมาเป็นอย่างซากบะทาลำสนบะลำเต็นลำเพลงสักสบเสียงสอน้อยใหญ่ในดูขวาบะตอเขาใส่กันลำเด้อพอเก็ดเสียงสั่นสั่นแม่นสั่นสะเพดงดิ่งสาบอาจับอยากเด้อแต่แม่นทางเดินทางเดินมักดุกฟอนดึกตอนละสองเด้อแต่แม่นลำหาวลำหาวลำหาวลำมาละสาวลงจังแม่นลำเด้อเมียบะแบ่งใส่ไปแม่นใส่ไปบาลาบาไดสู่แนวบ้านเกี่ยวงับกับมาโดนาไก่กลาง เอาเด้อพอได้ดาพอลำเด้อเมียบ้านเจียวหับผาหับกับมาโดนาไก่ยามดินนั่นเด้อแต่เป็นขี่มาตั้งไก่ตั้งก็บาลาบะงูเทียมหัวสองตูดังแกลำเด้อเมียบ้านเจบอกลองบอกตุ่มบอกหัวว่าเจ้าตัวไปแบบคนละวันวานเจ้าสุไปจะแบบคนวันมาหาลำเด้อปอยจันหลงมัก หลงมักสักเส้นใจเป็นมาแล้วมาเป็นไรไปมาแล้วมาบันบุญตอกเป็นบุญตัวประเทศบุญใจสู้ยับอยู่ยับแต่ประเทศมาลำเต็มนำลำกันนาอันเดือวันพันเดินตัวประเทศขอสองน้อยสาราเพ่งเดินเป็นทางสอยทางสอยเสียงพ่อยขึ้นเด้อขึ้นเด้อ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 สามาเลยหักเขาเศร้าเขาใส่แข่งกันแกระเวนนอกยังมองกันละลอง หมอพินกระดีดดีปันมา หมอแคทกับเป้าดีปันหมา หมอล่ำกะล่ำดีปันหมา อันผู้ฟังก็ฟังดีปันยัง ปันเทวดา เอาเด้อพอได้ดาพอมานำเด้อเมียบ้านจันบินคองบินคองเห็นกระดังยางลืมน้ำเด้อพอวันฟ้าสะอื่นแม่นสะอือบ่อื่นทางทั้งบุญลำเด้อเมียบ้านฝนน้อยดินเด้อฝนฝนฟังไงฝนฝนฟังไงฝนฝนฟังเกี่ยวซึมทางฝนทางดูนก็ห้องจู่ใจรำยิงหมอนั่นเด้อแม่นเด็ดเด่นเด้อไม่ใส่ตื่มลำ